นี่จ้าลูกค้าอยากได้ผมบ๊อบ นี่จ้าลูกค้าอยากได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้ะว่า น้องเขาจะได้สวยกว่า แบบหรือเปล่า <laughs>
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ สิบเจ็ด สิงหาคม ในพื้นที่ บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว จากนี้ไปคุณผู้ชมคุณน้ำแข็งจะได้ยินชื่อหมู่บ้านชื่ออำเภอ โคกสูงและจังหวัดสระแก้วบ่อยและถี่หน่อย เพราะว่าถ้าย้อนกลับไป สองสาม วันก่อนเนี่ยคนกัมพูชาทยอยมาจุดจุดนี้เยอะนะฮะมาบีบน้ำตาร้องไห้ฟ้องคณะสังเกตการณ์ชั่วคราว หลังจากนั้นจำนวนคนเริ่มเพิ่มขึ้นจนกระทั่งเมื่อวานนี้มากันเป็นกลุ่มใหญ่มีพระมาด้วยเห็นไหมฮะห่มเหลืองหัวโล้นแล้วก็มีเด็กมีคนแก่มีผู้หญิงแต่ละคนถือมือถือเอาไว้มีอินฟลูน่าจะเป็นคนที่หลายคนรู้จักมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งแหละเพราะคนไปขอถ่ายรูปแล้วก็จับไมค์พูดว่าไทยทูมีว่าไทยทูมีตะโกนเปล่าเปล่าเปล่าอีกฝั่งหนึ่งที่มีแสแลนสีดำขึงนั่นคือฝั่งของทหารไทยครับที่มีการประจำการดูแลเขตพื้นที่อธิปไตยตรงจุดนั้นนะฮะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชา ตั้งแต่โซนอีสานลากยาวมาจนถึงในพื้นที่โซนตะวันออกเนี่ยเราก็ต้องมีการขึงรั้วลวดหนามเอาไว้ป้องกันการลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายจนกว่าสถานการณ์จะสงบและป้องกันการรุกล้ำดินแดนด้วยปรากฏว่าพอเราขึงรั้วลวดหนามคนกัมพูชาจำนวนไม่น้อยฮะไม่พอใจและก็แสดงออกโดยการตะโกนด่าบ้างถ่ายคลิปบ้างฟ้องคณะสังเกตการณ์ชั่วคราวบ้างคนสงสัยนะครับบอกว่าคนกลุ่มนี้เขามากันเองด้วยความสมัครใจหรือมีใครพาเขามาหรือเปล่าหรือมีใครจ้างเขามาหรือเปล่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบครับเพราะว่าจากโลกออนไลน์จากเพจที่มีการลง
เสร็จแล้วจ้า ผมบ๊อบ สวยตามแบบเลยจ้ะ ฉบับแบบเลย คือแกะออกมาแบบ อย่างเป๊ะๆเลย <laughs>